หลายอันหลายเนี่ยเอามาตอนมาฝากพี่น้อง มาบาดหน้าซ้ำจวงก็มาหลายเทียแล้วล่ะก็เลยเปลี่ยนแนวลองเบิง ลองฟังลองเบิงเด้อเปลี่ยนสังวาสเป็นทางกาฬสินธุ์นะครับหยิบเอากลอนลำของคุณพ่อ วีรพงษ์วงศิลป์หัวหน้าศิลปินผู้ไทยเอามาวาลองเบิง หามันคือ ปีนาสิไปสมัครอยู่น้ำเพลินสนอก <laughs> ทั้งในบุได้แม่เด้อ นะครับผมพูดละบัญชีเอาไปไว้ทั้งในบุญ <laughs> อยู่ไกลกันบ่ได้มันห่อนอาศัยพัดลมตัวเดียวกัน แล้วฝนตกห้ำใบตองวาม หน้าเคยดำเป็นหน้าหวาน เราใส่แต่สารดอกเคมีเขาบ่หอมล้อมบ่ตังหวังทาง แบ่งแข่งแต่กะลอกกือกือกือ บ่มีความสัมพันธ์บ่มีวานบ่มีเว้าขอแห้งกัน ไปลงแขก ละเอาแต่เงินเป็นพระเจ้าสมัยนี้ ตั้งแต่หลัง เกือเกือเกือ เห็นตาไทยเงินอื่น ฟ้าวมาลึงตึงตังโตกะฟังแต่ น้ำเขา สั่งคมเฮาก็เลยเป็นโลดเพิงกัน บ่มีใด น้ำใจคนก็เลยแห้ง คือหน้าแสง น้ำขาดเดิน ละยึดเอางอเอินเงินหวังแต่เงินเป็นที่ตั้งหวังแต่เงินเป็นพระเจ้าเมาน้ำแบงเออ แข่งแต่กะลาเกือ ละขั้นถึงยามลงนา เพื่อกระทำนาสิ่งจ้างเขาไทยแล้วไปวานเกิดเป็นต้นแดงคือฟานน้ำบอกขังมีแต่หญ้าเฮ็ดนาสิ่งเออ ใส่แต่ปุ๋ยเกอเกอ กำลังใจมาดีเถอะ สู้ๆแม่นบ่ <laughs> ปุ๋ยกับปุ๋ยเคมี ไปเส้นเขาเฮาเป็นหนี้ ใส่แล้วเขียวงามดีสารตกข้างบ่คิดเบิง หลักเครื่องหนึ่งเข่ามันนึกกิน หลักเครื่องหนึ่งลงคลสู่พื้นที่ดินดานเออเออเออวันแต่ปุ๋ยเออเออ เราพอเป็นต้นมาแนม มาแรงกินมุนอุยปุ๋ยก็ต้องเพิ่งสารเคมี ข้ามาแรงละทึงปูแม่แต่ป่า อยู่ในน้ำ สารเคมีมันตกข้างสะสมกัน เป็นกรดดัง และกินข้าวเมาข้าวหังถึงข้าวเหนียวปันจำสูมเฮามาตั้งแต่สาย ละเหตุให้คนเจ็บป่วย เป็นอาเหิมเด้อเติมเตอจังเฝ้าแล่นไปลงหมอ ละงอมาทำหน้าดำอย่าห่วงนำเออ แต่น้ำแบ่ง ออกแห้งไถลงแห้งปั่นกันแท่นาเอาน้ำเสียเราพากันเฮ็ดเอาเนี่ย ละปุ๋ยอินทรีย์ไว้ใส่เข่างัวควายเจ้าโอ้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 เลี้ยงเนี่ย เด้อ ละขั้นเจ้าเลี้ยงควายดอน ให้เป็นตัวดอกเขาคำละขั้นเจ้าเลี้ยงควายดำไต้ลางเฮายังมีขี่ปุ๋ยอินทรีย์ ยังมีขา ละเฮ็ดหน้าดำแม่เราเจ้าเฮ็ดหน่อย หน่อย แต่ผลใดเออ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  แม่ลา ตั้งกัน โอ้ยเด้นอ โอ้ยนอโอ้ยนอเอ้ยเอ้ยลันนา ปีนาเฮ็ดอ้อยเด้อตันละพันเจ็ด <laughs> เอามาฝากนะครับหลายอันหลายแนวเอาไปสังวัดกันแหละคือเก่าละอาจารย์เชิญปีเชิญน้องนะครับเพราะเป็นสัญลักษณ์ในการเทศบุญแจกเข่าเชิญชวนพี่น้องปองปาย นะครับผู้คนได้มาจนว่าคำเนาะถ้าพี่ท่าน้อง จากหน่อยก็สิมีการเชิญดวงวิญญาณ นะครับเชิญดวงวิญญาณของคุณแม่นารีนะครับ สมณะนะครับผู้ล่วงลับดับขันมารับเอาผลบุญผลกุศลของเรานะครับที่สามีของเราคุณปอดสวัยพร้อมด้วยบุตรชายบุตรธิดานะครับได้ส่งไปให้เราจะได้รู้รับทราบนะครับว่าลูกว่าเต่า นะครับผู้เป็นญาติเหตุบุญไปหาเรา ซ่อนแล้วซ่อน ซ่อนแล้วซ่อนผู้ไม่ปวนเข้ามาหาอันศรัทธาของคนเปรียบใส่ ฝนนอเดือนเก่า ละพ่อประลมมาเท่า เมโคเมกวานจักรวาลรอบสิวเหนือไต ล้วนแต่ คน วางสันตาดอกจากจนเอ้ยฝนกำลังโอยลงดินฝนตกลิ้นเหลือแห้งแล้วแต่ ดอกโคฟ้า ฝนตกมาหำหง ลูกขาพงกระไดปงเขียดปากยางดอกอึงเผาได้มาห้องมาส่งเออเสียง ตอนนี้เบิดให้เกียงเออเกียดหมูจอยบักหอยขมเสียงเหล่า ดอกย่ำฝนหอดบ่มีดอกมาห้อง อันว่าท้องปากกายแก้วสิไก่นี่บ่เอินสั่งเกือจะวังแม่น้ำเหือนตื่นเอินสั่งเออเฮ ส่วนว่าของกะสีแย่ ได้เอินสั่งไว้ยังป่าบุษบาดวงหอมสิสั่งลาดอกยังต้น บุญกุศลไปทำไว้บ่ไรละคือดวงดอกสิขอบอกให้หูเป็นของเจ้า ผู้เพลอหา สารพัดรอบด่านบุญหักอยู่ดอกน้ำตนบ่มีโคนขั้นเอาหมดหักอยู่น้ำดอกเฮานั้น หูจักกันเบิดเกียงจึงทำทานเพื่อเข้าไทยขอไว้พรทรงให้ผู้ใจกวางได้ปอลาทา สารพัดรอบด่านบุญหักอยู่ดอกน้ำตนบ่มีโคนขั้นเอาหมดหักอยู่น้ำดอกเฮานั้น หูจักกันเบิดเกียงจึงทำทานเพื่อเข้าไทยขอไว้พรทรงให้ผู้ใจกวางได้ปอนทา สิขอบอกให้ทานหูกวนผู้ใจบุญบ่มีสูญเสียหลายบัดปอนท่านไปแล้ว เจียดใจใส่เพราะป้านแก้ว บ่มีแนวเอ้ยเอ้ยโอ้ยเฮ็ดให้คุณเออ บุญกุศลน้อทรงอยู่ ดอกสู้ให้ อยู่สำบายนั่นละนามศรัทธาเอ้ย โอ้โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เอ้ย ลันนาม เอาสลับสับเปลี่ยน แหลบน้ำล่ำไปพร บัดนี้หันเจ้าเข้าใส่เพลงสันตัว